มองกล้องหน่อยค่ะ เอาเอาเอาท่าทาท่าไว้ก่อนลูกน็อตเงยหน้าขึ้น มองกล้องยิ้มนะคะ แต่ทาทาไปนะคะ
นะจ๊ะเดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวมองทางนี้ด้วยนะ
มองมองกล้องหน่อยนะคะมองกล้องกล้องไหนคะกล้องไหนเรียกน้องได้เลยนะคะ
มองนี้ด้วยมองนี้ด้วย มองนี้นางงามมองนี้หน่อย
เอาเอาขึ้นมาเอา
อ่า พร้อมนะมองนี้หน่อย ขอกล้องนี้นะครับ ไปออกไปเผยแพร่นิดนึงนะครับ
กล้องไหนเรียกหันมองกล้องนั้นแล้วยิ้มเลยค่ะ
กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้พร้อมนะพร้อมพร้อมยิ้มด้วยนะครับ ยิ้ม สามสอง
ยิ้มเลยค่ะ
ตรงนี้ด้วยครับ
ยิ้มเยอะๆนะคะ
พี่วินัย
หนึ่งสองสามขอรูปครับหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
กล้องไหนคะกล้องไหนเรียกได้นะคะ อ่าเอานิ้วออกเลยค่ะแล้วสับเลยค่ะสับทำท่าสับจับสองมือจับมีดสองมือค่ะจับมีดสองมือจับมีดสองมือแล้วสับจริงค่ะ
ครับเชิญเชิญคณะกรรมการ
สับเลยค่ะมองกล้องมองเขียนเลยมองกล้องคะ
บันทึกภาพที่บนเวทีร่วมกัน
สับเลยนะคะสับไปเลยค่ะ
เชิญเชิญคณะกรรมการครับบันทึกภาพที่บนเวทีร่วมกันครับคณะกรรมการ
เข้าไปใกล้เลยลูกเข้าไปชี้เลยค่ะ
คณะกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขันครับ
เข้าไปชี้เลยค่ะเชิญ
น็อตมองกล้อง
โอ้น้ำแต่น้ำว่าคนละ
มองกล้องมองกล้อง
มันลาบมันเก่า
น้ำลาบน้ำแต่น้ำว่าคนละ ครับขอเชิญคณะกรรมการ จัดการแข่งขันเทศกาลลาบเมือง
น็อตมองกล้องนี้หน่อยน็อต
บันทึกภาพที่บนเวทีด้วยกันนะครับ
เอาเพื่อปุ๊บเนี่ยบอกปุ๊บต้องปิ๊กบ้านนะคะถ้าแบบปุ๊บต้องปิ๊ก
ขอเชิญ นาง
ปุ๊บ
งาม นางไว้ทุกท่าน ที่บนเวทีเลยนะครับ
จะตั้งเพลงมาเพื่อคนจะตั้งเพลงมาเพื่อคนเชิญกรรมการขึ้นเลย
น็อตอย่าก้มหน้ามาก
เอาแต่เอาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็มีเขียงอันเดียวกันค่ะ
ครับขอเชิญคณะกรรมการครับ คณะกรรมการที่บนเวทีครับคณะกรรมการที่บนเวทีครับ
เอ๊ะเอ๊ะแม่อ่านแม่อ่านเอามิ้นขึ้นอยู่ตรงกลางบนเวทีดีกว่าไหม
น็อตมองกล้องนะ
มิ้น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 ขึ้นข้างบนตรงกลาง
ขอเชิญนางงามเชิญครับมาได้ครับมาได้มาได้ครับ
น็อตมองกล้อง
คณะกรรมการครับคณะกรรมการครับสิทธิ์ชัยน้อยน้อย
ต้องก้มมาก
ด่วนเลยด่วนเลย
นิลวัน
อ๋ออ๋อเธอคนเดียวทำสองมือหนูอ่ะทำสองมือ
มาบนเวทีครับ
สองมือสลับกัน
ครับ น้อยนิลวัน มีการมาขึ้นมาบนเวทีเพิ่ม มีมีท่านใดที่ที่นั่งอยู่ด้านด้านนอกครับคณะกรรมการครับเดี๋ยวขึ้นมาถ่ายภาพบนเวทีครับขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนนะครับวันนี้มีเกียรติและสละเวลา ที่ท่านมีอยู่นั้นมารับฟังการแถลงข่าวของชมรมสื่อมวลชนอาวุโสจังหวัดเชียงใหม่และก็หวังว่าในวันอาทิตย์ที่สี่เมษายนนั้นท่านก็จะไปร่วมกิจกรรมของเรา และ
มองกล้องหน่อย กล้องนู้นสิ
พี่ออนอะไรพี่ออน
เปลี่ยนไอ้น็อตบ้างเปลี่ยนไอ้น็อตบ้างเปลี่ยนไอ้น็อตน้องขยับมา แล้วมันยิงในซอยโคในนะลูกเนาะ
ลาบเลยได้ลาบเลยได้
ลาบได้แบบเบอร์ค่ะเดี๋ยวนั่งตรงนี้แล้วซอยคนไหนงามนะคะ
น็อตอย่าก้มหน้ามาก น็อตอย่าก้มหน้ามากดูสื่อ
น็อตมองกล้องหน่อยน็อต น็อตมองกล้องหน่อยลูก มันตีกรอบน็อตแบบน็อตอยู่ที่หลับตี
มองกล้องเป็นหลักค่ะไม่ต้องก้ม
เดี๋ยวจะให้หมู่เฮาจิมนะครับ
ไม่ต้องก้มหน้า
หลังจากเทพบุตรและก่อน เทพีและเทพบุตรลาบไปแล้วเดี๋ยวนี้ จะยำลาบแล้วให้หมู่เฮาจิมเนอะ
น้องผู้หญิงก็ได้น้องผู้หญิงอ้ำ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 ตักเลือดใส่ให้
อ่ะผู้หญิงลาบมั่ง
อ้ำอ้ำตักใส่ดีกว่าลูกเดี๋ยวนะคะ อ่าน็อตน็อตค้างท่าลาบไว้น้องผู้หญิงตักเลือดค้างท่าไว้ค่ะน้องจะอ่ามุมนี้ได้นะคะจะถ่ายมุมนี้ได้นะคะค้างไว้ก่อนน็อตค้างเฉยๆน็อตแล้วมองกล้อง ยิ้มค้าง อ่ะลูกตักใส่จริงๆเลยลูกตักเลือดก็ใส่เลือดเป็นก้อนๆลูกเอาเลือดเป็นก้อน เอาเป็นก้อนจะสวยกว่าค่ะ
ต้องจับจับจับ
อย่าจับอย่าจับมันจะแดงจมูกใส่ไปเลยทุกก้อนนั่นแหละแดงดี เอารัวเลย เอาค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนยกยกมีดขึ้นหน่อยทาถ่ายได้เลยนะคะใครจะเห็นเป็นเลือดถ่ายไปเลยนะคะ รัวเลยลูก
มองกล้องมองกล้อง
อ่าแดงเดือดนะคะอย่ายิ้มอย่ายิ้มธรรมชาติของเดียว นี่
สวยสวย